คณะสื่อมวลชนของบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัด พร้อมกับอีก สาม บริษัทในเครือ เดินทางเข้าศึกษาดูงาน ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัทเคเบิลทีวีไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชน หรือ ซี ที เอช ค่ะ เมื่อวานนี้บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดหรือ CTV และบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรี หรือ CTV ชลบุรี และบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด พร้อมกับบริษัทเคเบิลชลบุรีเน็ตเวิร์กจำกัด นำโดยนางสาวรัชนีหลิวสุวรรณ ผู้จัดการบริษัทเคเบิลทีวีชลบุรี พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สื่อมวลชน เดินทางเข้าศึกษาดูงาน ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ซึ่งมีนางอัญวดีลีลานุกิจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ได้ให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชน ที่ได้มาศึกษาดูงาน ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ในครั้งนี้เป็นอย่างดี ขณะเดียวกัน การเดินทางศึกษาดูงาน ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ในครั้งนี้ ได้ทราบถึงประวัติการก่อตั้งของสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม และได้เห็นถึงกระบวนการทำงานขององค์กรสื่อจากสถานที่จริง พร้อมกับเข้าชมเบื้องหลังการผลิตรายการ ผู้หญิงถึงผู้หญิง และรายการแจ๋ว ซึ่งเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์โดยการสัมผัสกระบวนการทำงานของทีมข่าว พิธีกร และผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงได้เป็นถึงศักยภาพการทำงานขององค์กรสื่อขนาดใหญ่ ที่มีความพร้อมในทุกด้าน รวมไปถึงทางด้านเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยเป็นอย่างมาก
วันนี้เราจัดกิจกรรมก็คือเราให้ดู เอ่อ วี ที อาร์ พอมาถึงใน วี ที อาร์ ของช่องสามนะคะ ตอนนี้เราครบรอบ สี่สิบสอง ปีของช่องสาม แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็เชิญให้มาดูรายการการทำรายการสดเลยก็คือรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงและรายการแจ๋วค่ะนะคะ ก็ให้ดูทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังการทำงานของเอ่อ ของทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ผู้กำกับ แล้วก็เอ่อผู้จัดรายการเองนะคะ แล้วก็พิธีกรเองเลยว่าเขาทำงานกันแบบไหน ว่ามืออาชีพหรือเปล่า เพราะของเราสดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีผิดพลาดเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมันผิดพลาดยังไง พอผิดพลาดปุ๊บเขาจะทำไมคะ ต้องขอโทษท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการสด ถ้าเกิดว่าเทปเนี่ยยัง replay แล้วก็ตัดต่อใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นสด แล้วก็จากนั้นเราก็พามาชมเอ่อระบบเครื่องมือต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันน่ะเราก็กำลังจะเปลี่ยนจากระบบ เอ่อระบบแล้วระบบ V เป็น U พอ U เสร็จแล้วจะเป็นดิจิตอล ดิจิตอลทั้งหมดเลย นอกจากกล้องแล้วเนี่ยก็ในส่วนของระบบทั้งหมดเรารื้อใหม่หมดเลย เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด เพราะว่าจริงๆเราอยากพาชมนะคะ แต่ไปเห็นว่าไม่สะดวก ก็เลยให้ให้ให้ข้อมูลไว้แค่นี้นะคะ ถ้าครั้งใดครั้งต่อไปเนี่ยถ้าสนใจจะมาดูระบบทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็ยินดีค่ะ ยังไงโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะคะ เชิญไปเยี่ยมชมสถานีของเราใหม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้คณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ได้เดินทางเข้าศึกษาดูงานที่บริษัทเคเบิลทีวีไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชน หรือ ซี ที เอช โดยนายอิทธิศักดิ์พลอยสิริชน ผู้อำนวยการฝ่ายผลิตรายการและแพร่ภาพ ได้ให้การต้อนรับ พร้อมกับร่วมเป็นวิทยากร บรรยายประวัติการก่อตั้งบริษัท และแนวทางการดำเนินงานในอนาคต ที่จะควบคุมทุกพื้นที่ และจะมีการขยายช่องสัญญาณมากขึ้น ซึ่งในครั้งนี้ได้เข้าชมการทำงานและช่องสัญญาณ รวมไปถึงห้องสตูดิโอ ซึ่ง ซี ที เอช มีหน้าที่หลักในการดูแลเครื่องการจัดการ การขยายเครือข่าย และการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี ของสมาชิกผู้ประกอบการเคเบิลทีวี ที่เป็นผู้ถือหุ้น หรือลูกค้าสมาชิก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจ และลดความเสี่ยงจากการผูกขาด
สำหรับ ซี ที เอส ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเราอยู่ในช่วงของการพัฒนานะคะระบบต่างๆ เรื่องของระบบ broadcast เรื่องของเรื่องของการออกอากาศเองเนี่ยนะคะตอนนี้จะเห็นว่าเรายังเป็น สิบหก ช่องในแพลตฟอร์มอยู่ของ ซี ที เอส เนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาช่องต่างๆที่มีอยู่ในระยะอันใกล้เนี่ยนะคะส่วนในในอนาคตอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าในส่วนของ ซี ที เอส เนี่ยก็คงจะมีการปรับระบบ broadcast ใหม่ จากระบบที่ตอนนี้เป็นดิจิตอลผสมอนาล็อกเนี่ยก็จะปรับเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด แล้วก็ก็มีการขยายช่อง ซึ่งตามแผนนโยบายของทางบริษัทเองเนี่ยคาดหวังว่าจาก สิบหก ช่องที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะขยายเพิ่มเป็น ห้าสิบ ช่องในอนาคต แล้วก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ตามเป้าหมายที่ผู้ใหญ่ได้ให้นโยบายไว้นะคะ ซึ่งระหว่างนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงาน แล้วก็วางแผนแล้วก็พัฒนาควบคู่กันไปค่ะ เพื่อให้เรียกว่าให้คอนเทนต์ที่ออกมาเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ แล้วก็สู่คุณผู้ชมตามโอเปอเรเตอร์ท้องถิ่นทั่วประเทศอันนี้ค่ะ
สำหรับการเดินเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้ คณะสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ต่างได้เห็นการทำงานจากประสบการณ์จริง ทั้งในส่วนของการบันทึกภาพมุมมุมกล้องต่างๆ และได้เข้าดูการทำงานในห้องควบคุมการออกอากาศ รวมไปถึงขั้นตอนการผลิตรายการ แต่ละรายการนั้นที่วิธีการการดำเนินงานทำไปอย่างเป็นระบบและมีความเป็นมืออาชีพ ทำให้การศึกษาดูงานครั้งนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ก็เนื่องจากว่าพนักงานของเคเบิลเราเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะถูกมองว่ามีระดับความสามารถความรู้เนี่ยอาจจะยังไม่เทียบกับระดับฟรีทีวีนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาบุคลากรของเราให้เทียบชั้นหรือว่าใกล้เคียงมีประสิทธิภาพขึ้นมาได้เนี่ยเราก็น่าจะทำนี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งซึ่งทางช่องสามนะฮะก็ได้ให้โอกาสกับบรรดาน้องๆของเราที่จะสามารถเข้ามาแล้วมาดูงานมาดูวิธีการทำงานมาดูการใช้อุปกรณ์ซึ่งพิเศษขึ้นไปกว่าเดิมนะครับบางทีอาจจะไม่เหมือนกับที่เราใช้อยู่ในเคเบิลทั่วๆไปแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นไอเดียที่จะทำให้เขากลับไปคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆจากการที่ได้มาเห็นของจริงของของช่องระดับประเทศอย่างนี้ วิธีการทำงานของของช่องสามเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นช่องที่มีมาตรฐานในเรื่องของการทำงานในเรื่องการจัดการพอสมควรนะครับเราอาจจะบอกว่าอาจจะเทียบไม่เทียบเท่ากับต่างประเทศที่ที่เราเป็นต้นที่เขาเป็นต้นแบบ แต่ทีนี้อย่างช่องสามเราก็สามารถนำมาเป็นต้นแบบกับพนักงานของเราที่จะสามารถ นำวิธีคิดหรือนำลูกเล่นต่างๆที่เราเห็นจากการมาดูงานครั้งนี้ นำไปพัฒนาอย่างเช่นภาพหน้าจอสิ่งที่เราเห็นว่าเออเขา present ออกมาหน้าจอเนี่ยเขาใช้เทคนิคยังไงเขามีคนทำงานอะไรบ้างนะฮะถ้าน้องเขาเห็นเขาก็จะไปพัฒนาแต่ในส่วนของเคเบิลเราเองเนี่ย อันดับแรกที่น่าจะเห็น เอ่อเมื่อกลับไปใช้ก็คือการจัดการกับ การใช้งานสตูดิโอ จะเห็นได้ว่าคือเราเข้าไปดูในสตูดิโอเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีการใช้อย่างคุ้มค่าและ มีการจัดสรรต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องกลมกลืนราบรื่นโดยที่เราไม่มีความรู้สึกว่านั่นคือความฉุกละหุกที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆคือถ้าเกิดว่าได้เห็นอย่างนี้แล้วนำไปกลับไปใช้นี่ งานเราน่าจะดีขึ้นกว่านี้เยอะ
ค่ะสำหรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะก็จะสร้างประสบการณ์การทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปกันที่ข่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะบรรดานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมีความคิดเห็นอย่างไรกับกรณีการถูกกีดกันจากกรณีนักศึกษาเพศที่สามยื่นหนังสือขอฝึกประสบการณ์สอนไปถึงผู้บริหารโรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพมหานครแต่ได้รับการปฏิเสธไม่รับเข้าฝึกสอนอีกสักครู่กลับมาติดตามรับชมค่ะ